เมื่อลมฝน บนฟ้ามาลิ้ว ต้นไม้พลิ้ว ลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่ เราไม่ กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตมิสา น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพริ้วทิวงาม ทั่วเขตคามชุ่มธารา
เพลงที่ทุกคนได้ฟังจบไปนั้นเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เพลงสายฝนค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
คุณชอบดูเมฆกันไหม แต่เชื่อเถอะว่าไม่ชอบดูเท่าพวกเรากันแน่ๆ อันนี้เป็นสโลแกนของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าคนล่าเมฆ
โครงการฝนหลวงเริ่มขึ้นหลังจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชดำริโครงการฝนหลวงเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 นับตั้งแต่นั้นพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายในการคิดค้น วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการทำฝนหลวงจนประสบความสำเร็จ
ช่วยให้ประเทศชาติรอดพ้นวิกฤตภัยแล้งมาได้จนถึงปัจจุบัน เพื่อแสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเฉลิมพระเกียรติของพระองค์
โดยกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อให้ประชาชนทั้งในปัจจุบันและอนุชนรุ่นหลัง ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี ชื่นชมในพระบารมี และร่วมถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติในทุกปี
ขอบคุณค่ะ